การเดินทางวันที่3นะครับผม จะออกแต่เช้ามืดนะครับ
Checkpoint เซาท์ซูดานหมดแล้วใช่ไหม
บรรยากาศ
ขออนุญาตตรวจสอบครับ
หมอกหนาจัดครับ
พาไป
นี่ครับ เอาต่อ บรรยากาศเช้าๆนะครับ เคลื่อนย้ายขบวนตอนช่วง 5:30 นะครับ วันนี้ได้งานแต่เช้าเลย
เหงื่อออกแต่เช้าแล้วครับ
เหงื่อออกแต่เช้าแล้วครับ
ดูมือนะ
ทีมงานช่างรถช่างเอง
ช่างเอง
ยางอะไรก็ไม่ได้เรื่องครับโอ้ตายแล้ว อุตส่าห์ฝากให้เขาดูแลดูยางอะไรให้ดี
ไม่ใช่รถเรา
รถเราไม่ได้ดูเลยครับโอ้ อันนี้ไปยืมรถพี่เขามาครับ ท้าทายดีครับสนุกดี สนุกเหมือน
ขออนุญาตแจ้ง
บรรยากาศตอนที่ว่า
หลังจากนี้ไปจนถึงรุมเบคไม่มี checkpoint เซาท์ซูดานนะครับ
เหมือนเราเข้าค่ายลูกเสือเนาะแต่ว่ามันใช้กระสุนจริงอาวุธจริง
28ครับ
เอาใครลูกเสือ
ไม่มีรอบกองไฟนะครับ นอนกันแบบ
เอ๊ะเขา
นอนกลางดินกินนี่นะครับถนน8เลน ถนน8เลนบ้านเขานะฮะ พอวิ่งได้พอทำความเร็วได้ วิ่งได้ไหมครับ
สบายดากหน่อยครับ
สบายดากหน่อยเนาะ
<laughs>
โอ้ย นั่งเจ็บดากหมดแล้ว นั่งจนขี้หักในครับคิดดูเถอะ แบบโอ้โห ห้องน้ำก็ตามภูมิประเทศห้องน้ำใหญ่ซะเหลือเกินประเทศเรา โอ้ตาย ยอดครับนี่ครับ สำหรับทางข้างนอกเมืองนะครับชานเมืองอย่างเงี้ยนอกเมืองก็แบบนี้ถือว่าดีสุดๆแล้ว ระดับซุปเปอร์ไฮเวย์เลยนะครับเนี่ย บรรยากาศนะครับ ใกล้ถึงที่หมายแล้วใกล้ถึงจุดหมายแล้ว
นี่น่าจะเป็นจังหวัดเขานะ
นี่ครับ น่าจะเป็นจังหวัดนี่มีแพะ มานอนอาบแดดอยู่กลางถนนนะครับ ไม่สนใจอะไรเลยไม่กลัวด้วยนี่ครับ ตามหมู่บ้านเขานะครับ ก็มีคนมาจากตลาดมีวินมอไซค์นะครับ มีคนเล่นหมากรุกโอ้มีรถบรรทุกเหมือนกัน ครับเด็กๆมารอทักทายโบกมือให้นะครับ รู้สึกว่าใครที่เป็นเศรษฐีแถวนี้นะฮะเขาจะเลี้ยงวัวใช่ไหมเอ็ก
ไม่รู้ครับ
วัวเยอะ
ตัวเยอะอ่ะ
น่าจะเป็นวัวเยอะคนนี้น่าจะเป็นเศรษฐีนะครับคนนี้ วัวเยอะมาก วัวบ้านเขาจะเขายาวๆหน่อย อันนี้ก็มีแพะมานอนอาบแดดอยู่กลางถนนนะครับซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับ
น่าจะเพิ่งทำครับ
ตอนนี้ก็น่าจะเพิ่งทำถนนนะครับ ตรงนี้ ยังไม่บดนะครับ
ยูเย็นนะครับ
UN น่าจะ UN ครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ อู้ นี่ความเขียบปะ
บักเขียบอ่ะ
นี่เนี่ยเอ้าเห็นได้วะบ้านเขาคือบ้านเขาตัวนี้ไหม
ไป
เฮ้ยอย่าไปยังไงมดฉันได้สุกวะ
โอ้
โอ้ตาท่านได้ตีอยู่กินไม่ได้หรอก โอ้ดูนู่นนั่นตาตีหรอวะ
น่าจะได้นะ
เห็นไหนวะ
ขึ้นเลย
ผู้ใดมาปลูกไว้วะ ผมมีเจ้าของเขาวะ
ได้สักลูกหนึ่งเอาไปเพาะอยู่
อยู่บ้านนะ
ค่ายแล้วเออ
เอาไหมลูกนั่นไหม
เอา
เป็นยังไงเอา
หาเก็บดิ
ฝรั่งขี่นกวะ
ไหน
ฝรั่งขี่นก บักซีดาบักซีดา
สีดา
อุ้ย นี่ทำไมงามๆมาเอาหน่วยนี้ก็เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวรับไหม
เฮ้ยไม่ต้องรับ
เออ
รุ่นนี้แล้ว
พอดีเป๊ะ เอาไอ้อันนี้ดิอันนี้มันสุกแล้วไม่อร่อย
ห้ามเนี่ย
เออหำหามอ่ะลูกหำหาม เนี่ยเนี่ย เออ
นี่นะ
เออนั่นแหละ
นี่ครับบักซีดาครับบักซีดา โอ้ย ขับรถมา เป็นจักกิโล 8,000 กิโล
เออ
พ่อบักซีดาคือบ้านเราอยู่
โอเค
เดี๋ยวผมเอาน้อยหนาก่อน เอาไปเขียบแป๊บนึง โอ้ยล้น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  ตาตีแล้ว
โอ้ย หล่นเลย
ดี ย่างสิเอานี่
ฮะ
อยากกินร้อนตาลมีคนอยากกินร้อนตาลไหมครับ เดี๋ยวจะมาเอาร้อนตาล
เดี๋ยวให้จ่ายุทธขึ้นนะครับ
เอ้ยเดี๋ยวขึ้นเอา เดี๋ยวทุกอย่างเลยเนี่ย ทั้งมาเกียบมักซีดา
อืม
ร้อนตาลอีก
โอเค
คลิปนี้ ผู้ใดอยากกินเดี๋ยวเอาไปฝากด้วยครับเด้อ เมื่อว่าจะอยู่ไทยอยู่จูบะเดี๋ยวไปฝาก
อืม
ขอบคุณครับ
โอ้ยุทธ ตัวนั้นเยอะ ลูกตาลอ่ะเออ
ต้นตาลต้นตาลก็อ้วนๆเนาะ ต้นไม้ชนิดนี้บ้านเขาก็มีนี่เป็น ไม่รู้มันเป็นยาหรือเปล่านะ
อืม
พอยาเขาเป็นอย่างนี้ เออว่ะคือบ้านเขาเจอเนาะ
ปั่นไฟอ่ะ
มันเพิ่นเสียนเอาต้นตาลว่าเขาว่า
เนี่ย
นี่ต้นนี้
ลูกอย่างเยอะเลยต้น
บ้านเราไหม
ไม่เหมือนนะพี่
บ้านเราจะลูกสีดำๆหน่อยใช่ไหม
บ้านเราจะออกใช่ไหมออกสีดำนะ แต่เขาว่ากินได้นี่
แต่พี่เปียกก็ว่ากินได้อยู่ เขากินอยู่อะ ซีเรียขนมตาล น้ำตาลซุป ซีเรียขนมตาล เพื่อนได้แล้ว
ฮะ
แกงส้มมารุม
ไหน
นี่ดิ มือแรงกินแกงส้มมารุมเขา มารุมพี่มารุม
เก็บเลย
ฮะ
เก็บเลย
เก็บจังไหนมันเก็บมาถึงเดี๋ยวคนมาเอาถ่ายไปก่อนถ่ายไปก่อนนี่ว่ามัน
เอา
มีมารุมด้วย โอ
อื้
ตาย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 ที่บ้านเขาอยู่ต้นนี้
ม
เออ เอากล้วยด่างไหมพี่ โอ้งามไม่ดีว่ะ ด่างงัวนม ต้นละเป็นแสนนี่น้องที่บ้านเขานี่นะ ขุดป่ะเขาขุดป่ะ
เอาไว้ไหมล่ะ เอาไว้
กลับไปดิโอ้สวยสวยตัวนี้ ด่างงัวนมไป
เออด่างจริงนะ
ตัวอย่างจริง
น้ำมันเครื่องวะ
มันเครื่องไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ด่างจริง
เออ
ทำไมบ้านเขามีขาเลยวะ
บ้านเราก็ไม่มีแล้วตอนเนี้ย
ตอนเนี้ย ก็ด่างจริง ต้นนี้ด่างจริง
ใช่
ด่างงัวนมแต่ขาดสีขาวอย่างเดียว
ไม่ดูต้นนู้นต้นสูงนี่มันต้นเตี้ย
ต้นเท่าไหร่ครับกล้วยด่าง
เป็น10 ล้านเลยนะเขาขายนะ
<laughs> 10 ล้าน
มีคนซื้อไหมตอนนี้ผมเอาแค่1,000เนี่ยต้นนี้ มีไหม จะขุดไปให้
เออ
ต้นนี้ก็ด่าง เดี๋ยวรอรับเลย
นะครับ
ไม่รู้
สอยมะละกอหากินกันเองแล้วนะครับ
รับนะตรงนี้นะ
ไม่รู้อ่ะแล้วแต่ทีมงานพี่อะสามารถเอาได้กี่ลูกไม่พี่ดูดิ
ลูกนี้ดีกว่า
เดี๋ยวผมจะรับเลยเอง
ได้ เอานะ
เอา
ไม่รู้เอายังไม่ได้สักลูกเลยเนี่ยพี่คิดดูเอา
เอาแม่นๆหน่อยสิ
เหนียวเหนียวเหนียว
ที่คอตาควันเนี่ย
โอ้ย
โอ้โห
โอ้โหแตกหมดแล้วเนี่ยไม่รู้นะ
โดนหัวด้วย
ไม่โดน อาพี่
วางก่อนวางก่อนวางก่อน
เฮ้ย โอ้โหคนนี้ก็ยืนคุมอยู่ไม่ได้
นี่นะ
ดีไม่โดนหัวเมื่อกี้
โอ้มาวันหน้าก็ไม่ต้องกินแล้วถ้างั้นตัดต้นอ่ะ
เอ็กฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เอาขึ้นเครื่องได้ไหมเนี่ย
โอ้